สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ทุกท่านครับอยู่กับผมบอลวีรศักดิ์สรุปผลมวยศึกมวยไทยเจ็ดสีศึกชิงแชมป์บัลลังก์ฝันคนพลังเสือครับมวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดครับเช่นเคยครับนี่เป็นเพียงสรุปผลมวยเท่านั้นไม่ใช่คลิปไฮไลท์แต่อย่างใดใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง บ็อกกะบู ดอท ที วี ครับขอบคุณทุกการกดไลค์เป็นกำลังใจกันเสมอมาขอบคุณทุกการติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปไปดูการสรุปผลมวยกันเลยครับแอดมวย สองพัน มวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีเปิดครบห้ายกครับ แอด เอ็ม ยู เอ วาย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับมีแอดนำหน้าแอดมวย สองพัน ครับเปิดครบห้ายกไม่หนีไปไหนครับสองร้อยบาทเดี๋ยวก็เปิดแอดมวย สองพัน เจ้าเดียวกับมวยสด ดอทคอม ครับคู่ที่หนึ่งภูมิใจไทยเจอกับทางเพชรสังวานครับเพชรสังวานทำน้ำหนักไม่ได้นะครับอันดับที่สามจึงตกเป็นของภูมิใจไทยตั้งแต่ชั่งน้ำหนักเลยครับส่วนเกมการชกนะครับภูมิใจไทยเดินสู้ต่อยหมัดออกแข้งเพชรสังวานเองก็มีแข้งขวาหนักๆครับกลางยกสามราคาข้ามมาเสมอเงินครับแต่ต้นๆนี่เอาแดงต่อประมาณ หกหนึ่ง เลยถือว่าบู๊กันได้ดีครับใช้ลูกหนักๆอัดกันล็อกคอตีเข่าครับก่อนที่ปลายยกภูมิใจไทยจะมีหมัดมาได้เสียงเฮราคาพลิกกลับมาอีกที่ภูมิใจไทยต่อ สิบเอ็ดแปด เกมยกที่สี่ครับเปิดราคามายันนะครับเสมอไหนเสมอกันต้นยกเพชรสังวานได้ลูกบูเดินแลกเดินลุยแล้วก็ได้เตะก้นฟรีๆไปหนึ่งดอกครับราคาข้ามอีกครั้งครับกลางยกสี่เอาเพชรสังวานต่อ ห้าสี่ เพชรสังวานมีแข้งขวานะครับภูมิใจไทยมีแข้งซ้ายแล้วก็ลูกต่อยหมัดครับหมดยกสี่พลิกอีกครั้งครับราคาเสมอแดงขึ้นยกห้าตั้งราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับเพื่อนๆครับเกมยกที่ห้านะครับแต่ละคนนี้ก็ออกอาวุธถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับนับได้เนี่ยภูมิใจไทยออกประมาณสิบเอ็ดแข้งกับอีกหนึ่งเข่าส่วนเพชรสังวานนะครับมีเก้าแข้งกับอีกหนึ่งเข่าครับส่วนราคานะครับก็เอาแดงต่อขึ้นมาเรื่อยๆครับราคาสุดท้ายในอยู่แดง สี่หนึ่ง ก่อนกรรมการชูมือให้กับแดงเป็นฝ่ายชนะไปจบเกมคู่ที่หนึ่งครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับคู่ที่สองครับมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ฝ่ายแดงเจอกับทางแม็กดัมบางกอกอะไหล่ยนต์มวยคู่นี้ถือว่าเป็นการชิงจังหวะออกแข้งนะครับก็แลกแข้งกันไปแลกแข้งกันมาเรทราคาอยู่น้ำเงิน ห้าสี่ ครับหมดยกสองราคาก็ยังอยู่น้ำเงินต่อประมาณ ห้าสี่ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับแม็กนัมเดินเข้าหามหามงคลรอดักรอโต้หมดยกสามนะครับราคามีเสมอแดงนะครับแล้วก็ไหลไปแดงต่อสิบเก้าเนื่องด้วยก็ไปปลายยกนะฝ่ายแดงมีหมัดเสริมเข้ามาครับยกที่สี่นะครับแม็กนัมเดินบีบพื้นที่ออกแข้งทีๆครับมหามงคลก็รอดักออกแข้งซ้ายยกนี้นะครับราคาก็ไหลแพงไปเรื่อยๆครับก่อนที่ปลายยกนะครับแม็กนัมจัดเดินแล้วก็อุ้มมหามงคลเทลงได้หนึ่งครั้งราคาตอนนั้นพุ่งไป สิบสองหนึ่ง ครับยกที่ห้านะครับต้นยกมหามงคลออกแข้งซ้ายสวยๆหลายดอกครับราคาตื้นลงมาครับจาก สิบสองหนึ่ง เหลือแค่ หกหนึ่ง ก่อนที่ราคาจะแพงขึ้นอีกครั้งครับเมื่อมหามงคลนั้นเลิกเตะเรทราคาแพงๆนะครับช่วงนั้นประมาณสัก สิบห้าหนึ่ง กลางอากาศมี ยี่สิบห้าหนึ่ง นะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกลางยกแม็กนัมโดนหมัดสุดครับราคาดีดข้ามมามีร้องเสมอแดงครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับแม็กนัมตั้งหลักได้ครับหมดยกนะครับราคาอยู่หมื่นสามหนึ่ง ก่อนที่กรรมการจะรวบรวมคะแนนครับแล้วก็ชูมือให้กับแมกนัมบางกอกไหลยนเป็นฝ่ายชนะไปครับ คู่ที่สามนะครับชายล่าพอหลักบุญครับเจอกับทางเพชรรุ่งสิทธิ์นายกไก่แปดริ้วมวยคู่นี้เรทเปิดก่อนหน้านะครับอยู่ที่น้ำเงินต่อ ห้าสี่ แต่ว่าเพื่อนๆครับเป็นจังหวะนี้จังหวะเดียวเลยครับฝ่ายน้ำเงินเตะขวามาครับชายล่าเองก็บวกหมัดขวาตามด้วยหมัดซ้ายเต็มกระโดงคางจบกันที่น็อกครับแล้วก็กรรมการไม่ต้องนับเลยครับชายล่าพอหลักบุญครับชนะน็อกเพชรรุ่งสิทธิ์นายกไก่แปดริ้วยกแรกล้างตาสำเร็จครับคู่เอกชิงแชมป์ปูนเสือครับแดงฉลามดำน้ำเงินวุฒิกรครับดาร์บี้แมตช์เมืองใต้นครศรีเจอกระบี่ครับวุฒิกรจากกระบี่ครับฉลามดำจากนครศรีราคาต้นๆนะครับอยู่แดง เจ็ดสี่ ครับถือว่าชกกันละเอียดครับในช่วงแรกฉลามดำก็ตามสไตล์ครับพยายามเดินเข้าคู่โชว์ลูกต่อยหมัดนะครับวุฒิกรเองก็ยังนิ่งอยู่ครับรอดักรอโต้นะครับมวยคู่นี้ก็โต้กันไปมาในช่วงแรกๆต่างคนต่างชกในทิศทางของตัวเองครับฉลามดำมีเดินเบียดครับวุฒิกรก็รอดักออกแข้งหมดยกสามนะครับราคาอยู่แดง สองหนึ่ง ช่วงปลายยกสามนะครับแดงถอยตั้งรับน้ำเงินก็เดินขยับออกแข้งครับส่วนตัวถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับยกที่สี่ฉลามดำแก้เกมมามีลูกถีบนำแล้วก็เตะตามด้วยแข้งขวาราคาขยับครับฉลามดำต่อแพงเรื่อยๆถึงสามสิบหนึ่งเลยครับ วุฒิกรเองก็พยายามหาจังหวะออกอาวุธนะครับส่วนฉลามดำนั้นมีลูกถีบคอยกวนไว้ถือว่าถีบหมุนเป็นลูกข่างเลยนะหมดยกสี่ราคาแพงครับยกห้าขึ้นมาวุฒิกรเองก็พยายามเดินไล่เดินสู้แล้วครับส่วนฉลามดำวันนี้โอ้โหติดเก่งซะแล้วจบเกมครับฉลามดำนายกเอท่าศาลาคือแชมป์ปูนเสือครับจบไปด้วยดีครับสำหรับรายการศึกมวยปูนเสือมวยมันพันดุครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็อาจจะมีดราม่ามากมายเกิดขึ้นนะครับเรื่องการทำน้ำหนักบ้างโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าวันนี้ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีกับคนชนะครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ชื่นชมนักมวยทุกท่านนะครับที่ซ้อมแล้วก็มาต่อยกันแบบเต็มที่ ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับก็ยินดีกับแชมป์ปูนเสือด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆครับคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นกับแชมป์ปูนเสือคนใหม่คนล่าสุดครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณทุกการกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามผู้ใดที่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันเฮ็ดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแฮงสำบายดีสุขผู้สุขคนครับ